สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวยมาเลสูตรเด็ดงวดต่องวดค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็นสี่สูตรเหมือนเดิมนะคะ สูตรแรกจะเป็นหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สามและหลักพันรางวัลที่สามบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาคำนวณนะคะ สูตรหวยเด็ดๆ รางวัลใหญ่มาเลโดยการนำผลรางวัลของสามงวด โดยการนำผลรางวัลใหญ่นะคะหนึ่ง สอง สามมาจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบหกคูณสี่สิบสี่ค่ะ เท่ากับ สาม เจ็ด แปด สี่ สิบเก้าคูณเจ็ดนะคะ เท่ากับ หนึ่ง สาม สาม หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ และหกสิบคูณเจ็ดสิบห้า เท่ากับ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ สาม เจ็ด ห้า สี่ แปด ศูนย์ และหนึ่งค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ ก็จะเป็น แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ สาม บวก สาม เท่ากับ หก สี่ บวก ห้า เท่ากับ เก้า และ สี่ บวก ศูนย์ เท่ากับ สี่ ค่ะ และเลขเด็ดนะคะ ก็จะได้มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ มีหลายคนนะคะ ถามเยอะมากว่าทำไมชุดตัวเลขนะคะ ที่เราจับคู่ให้มีเลขเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ แต่ถ้าใครนะคะลองสังเกตดีๆค่ะ ก็จะเห็นตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในตัวเลขชุดนั้นๆค่ะ ก็จะได้เป็น สาม เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง แปด หก สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หก เก้า สี่ และ สาม แปด ห้า หนึ่ง ค่ะ ตัวเลขชุดที่เข้านะคะ นั่นตัวเลขชุดที่เข้านะคะ มีสองรางวัลด้วยกันนั่นคือ แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง และ สองหกเก้าสี่ ค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณหวยมาเลรางวัลใหญ่ในงวดที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น แปดสิบ คูณ สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับ แปด แปด ศูนย์ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะ ยี่สิบหก คูณ เก้าสิบสี่ นะคะ เท่ากับ สอง สี่ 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 ค่ะ และ เก้าสิบสอง คูณ สี่สิบสี่ เท่ากับ สี่ ศูนย์ สี่ แปด ค่ะ เลขเดียวนะคะก็จะได้เป็น สี่ แปด ศูนย์ สอง ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะ แปด บวก สี่ เท่ากับ สิบสอง ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ ศูนย์ บวก สี่ เท่ากับ สี่ ศูนย์ บวก ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ และ สี่ บวก แปด เท่ากับ สิบสอง ค่ะ เลขเด็ดนะคะนั่นคือ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สี่ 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 ศูนย์ สี่ แปด สี่ แปด ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ สอง และ สอง สอง สี่ แปด ค่ะ ตัวเลขที่เราจับคู่ให้นะคะ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยค่ะ รอลุ้นผลพร้อมกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนอยากสลับจับคู่บวกเลขเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย